ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจ
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนมาตรการสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตอนนี้ศบคประกาศว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดมี4จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ เพราะฉะนั้นทางโคราชเราก็เลยออกมาตรการให้ถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เมื่อมาถึงก็ต้องไปรายงานตัวพร้อมเอาเอกสารให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือคุณอสม.ภายใน 12 ชั่วโมง เพื่อเขาจะได้บันทึกรายละเอียดการเดินทางส่งให้กับคุณหมอในพื้นที่ในวันนั้นเลย คุณหมอก็จะคัดกรองโรคแล้วออกคำสั่งให้กักตัว 14 วัน เพื่อให้คำแนะนำติดตามสังเกตและก็จดบันทึกอาการทุกวัน แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปที่อื่นก่อนครบกำหนดกักตัว ให้คุณหมอวัดไข้และประเมินก่อนที่ให้เดินทางไปได้ ถ้าไข้เกิน 37.5 องศาเซลเซียส หรือมีความเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคโควิด -19 คุณหมอก็จะส่งไปรักษากะโรงพยาบาลทันที สำหรับคนที่มาพักในโรงแรม รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ ก็ให้รายงานตัวพร้อมเอกสารรับรองกับเจ้าของ ผู้จัดการหรือผู้ดูแลที่พักนั่น เขาจีรวบรวมเอกสารและบันทึกส่งให้คุณหมอกะสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่ เพื่อให้คุณหมอเข้ามาดูแลคือกัน คุณหมอเขาจีไม่ออกคำสั่งให้กักตัว เพราะอยู่ไม่นาน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ละเลยดอกนา ในทางกลับกัน เขายิ่งจะต้องดูแลเป็นพิเศษและเข้มงวดในเรื่องการปฏิบัติตัวและป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด อย่าคิดว่าไม่ให้กักตัวแล้วฉันที่ออกไปไหนตามใจชอบ อันนี้ไม่ได้เด้อครับ เพราะจิขอความร่วมมือให้กักตัวเอง แล้วก็สังเกตอาการทุกวันจนกว่าจิกลับ แล้วคนที่ดูแลที่พักก็ต้องช่วยดูแล ตรวจสอบดาฝ่าฝืนผิดกฎหมายนะจ๊ะ ส่วนคนที่มาติดต่อราชการหรือทำธุระแบบวันเดียวกลับไม่ค้างในโคราช ถ้าสถานที่นั่นอยู่ในชุมชนก็ให้รายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือคุณอสม.ทันที ถ้าเป็นหน่วยงาน องค์กรหรือสถานที่ก็ให้รายงานและให้เอกสารรับรองกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน เจ้าของผู้จัดการหรือผู้ดูแลองค์กร หรือสถานที่นั่นๆ เมื่อเสร็จธุระแล้วก็ขอให้รีบกลับบ้านเลย ไม่ต้องไปแวะไหน คนไหนที่เขาให้กักตั๋วแล้วไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกดำเนินคดีเด้อครับพี่น้อง จบตอน